สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะสำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนามีนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม หรือวันที่ 16-31 กรกฎาคม ปี 2568 โชคชะตาวาสนาของท่านจะเป็นยังไงบ้าง ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะมีทางแก้ทางออกไหม งานราบรื่นและคล่องตัวดีหรือไม่หมุนเงินได้หรือเปล่าสุขภาพร่างกายเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะการงานเป็นอันดับแรกนะคะการงานของชาวราศีมีนในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบต้องรับผิดชอบงานของผู้อื่นจะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นจะได้ทำงานที่ไม่อยากทำ มีงานปุบปับฉับพลันเข้ามานะคะเป็นเรื่องที่ท่านจะต้อง เป็นช่วงที่ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรในเรื่องของการทำงานในช่วงระยะเวลานี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะท่านเป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่ฉลาด สามารถทำงานได้ ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ นั่นก็หมายความว่า งานยากงานหินท่านจะได้ลงมือทำ นะคะแต่มันจะเป็นงานที่ทำแล้วนำมาซึ่งคำชื่นชมและชื่อเสียงค่ะ งานอะไรก็ตามที่คนอื่นทำยากๆแก้ไขไม่ได้ทำไม่ได้ท่านทำได้นะคะงานประเภทนี้จะมีเข้ามาฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะต้อง ตั้งรับให้ดีๆรีบเคลียร์งานเก่าให้จบเพราะงานของท่านจะเอาแน่เอานอนไม่ได้มันจะมีงานใหม่ๆงานแปลกๆเข้ามาซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่ได้รับผิดชอบเป็นประจำมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นจะได้เดินทางไปในที่ที่ท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อนมีการติดต่อพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ก็จะมีคนติดต่อท่านเข้ามาเป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เหนือสิ่งอื่นใดอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะให้ท่านระวังถ้ามีใครก็ตามเข้ามาชักชวนท่านไปทำอะไรร่วมกัน ท่านจะต้องพูดคุยให้ชัดเจนถ้าสิ่งนั้นท่านรู้อาจจะเป็นงานพิเศษก็ได้ นะคะท่านจะต้องตกลงพูดคุยเรื่องรายละเอียดให้ชัดเจนอย่าเชื่อใจคนอื่นมากอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไประวังถูกหลอกถูกโกงระวังถูกหลอกให้ลงทุนระวังโดนเอารัดเอาเปรียบทำงานแล้วได้ค่าแรงไม่คุ้มค่าเหนื่อยท่านจะต้องไม่เกรงใจคนอื่นนะคะช่วงนี้อย่าโลภมาก อย่าเห็นคือพูดได้ง่าย ท่านจะต้อง มีสติให้มากๆนะคะอย่าใจใหญ่อย่าโลภมากเพราะช่วงนี้มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมาหลอกล่อให้ท่านนั้นต้องนำเงินไปลงทุนหรือว่า อาจจะ ทำในสิ่งที่ ท่านนั้น คือพูดได้ง่ายจะทำอะไรก็ตาม คิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยลงมือทำเพื่อป้องกันความผิดพลาดไม่มั่นใจอย่าเสี่ยง ไม่มั่นใจห้ามลงทุนนะคะการเริ่มต้นใหม่ท่านจะต้องมีความรู้เท่านั้นเพราะว่าท่านมีดวงได้เริ่มต้นใหม่มีดวงได้ทำอะไรที่ท่านอยากจะทำนะคะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองนะฉะนั้นท่านจะต้องไม่ทำอะไรตามใจตัวเองให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมนิดนึงนะคะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ได้รับมอบหมายให้ทำอะไรก็ตามทำให้เต็มที่เพราะว่าสิ่งนี้นะคะจะส่งผลดีกับตัวท่านหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมและมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านเขาเห็นฝีมือการทำงานเขาเห็นผลงานของท่านรับเอาไว้แต่ต้องดูให้ดีๆนะคะมีเสน่ห์นะคนรักและเมตตาเหมาะแก่การพูดคุยเหมาะแก่การต่อรองผลประโยชน์การทำงานยังคงมีปัญหาอยู่บ้างแต่ท่านจะแก้ไขได้ บางสิ่งบางอย่างท่านจะค้นพบทางแก้ทางออกถ้าจะตัดสินใจอะไรก็ตามเรื่องบางเรื่องถ้าไม่มีความมั่นใจอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ คิดนานๆแล้วค่อยตัดสินใจอาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจวันสองวันได้ยิ่งดีสำหรับบางเรื่องนะคะเพราะช่วงนี้มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมาหลอกล่อให้ท่านนั้นอยากมีอยากได้นั่นเองให้ท่านระวังข้อนี้ให้มากๆนะคะการทำงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่างานมีปัญหาเข้ามาให้ท่านต้องแก้ไข นะคะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องของการงานมีดวงได้ทำงานที่ไม่อยากทำฉะนั้นท่านต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะเหนือสิ่งอื่นใด ให้ท่านโฟกัสที่งานที่สำคัญสำคัญรีบทำให้จบอย่าประมาทงานเด็ดขาด เพราะงานที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาแน่นอนนะคะ สำหรับเรื่องเงินเงินทองทองของท่านเป็นยังไงบ้างการเงิน ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงที่ท่านหมุนเงินพอสมควรนะคะเงินเข้าออกเข้าออกเข้าออกคือพูดได้ง่าย ในช่วงระยะเวลานี้จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินเป็นระยะระยะรายจ่ายเข้ามาเยอะรายจ่ายที่เกี่ยวกับ เรื่องราวภายในบ้านนะคะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหามีรายจ่ายเก่าๆกลับมาให้ท่านได้ใช้จ่าย นะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ มีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามาและเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถปฏิเสธได้อึดอัดใจมากไม่อยากจ่ายเลยกับรายจ่ายนี้แต่ต้องฝืนใจที่จะจ่ายมันจะมีเข้ามานะคะ จะได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทอง ขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆ ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนให้เข้าหา จะมีคนเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ มีคนเข้ามาให้โอกาส ฉะนั้นท่านจะต้องพิจารณาให้ดีๆ ว่าใครก็ตามเข้ามาหาท่านในรูปแบบใด ถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง ปฏิเสธได้ให้ปฏิเสธ ไม่เหมาะที่จะให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ไม่เหมาะที่จะนำเงินไปเสี่ยงทุกรูปแบบนะคะ ให้ท่านระวังข้อนี้ให้มากๆนะคะ และท่านใดที่ชอบสั่งซื้อสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ หรือกำลังจะซื้ออะไรสักอย่างในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะต้องดูสินค้าให้ดีๆ อย่าเห็นแก่ ส่วนลดที่ เกินครึ่ง 70% เพราะท่านมีโอกาสสูงมากที่จะเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะเสียนะคะ 1. ถูกหลอกถูกโกง 2. ซื้อสินค้าได้สินค้าไม่ตรงปก 3. นะคะ ระวังการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองหมดเงินไปกับการซื้อสินค้าสิ้นเปลืองนะคะ ใช้จ่ายเงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง ให้ท่านระวังข้อนี้ให้มากๆ นักเสี่ยงต่างๆระวังให้ดีๆนะคะ ต่อมาข้อดีของท่านท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงิน และท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่ม มีดวงได้เงินพิเศษ โดยภาพรวมแล้วหมุนเงินได้แต่จะเหนื่อยหน่อย เพราะบางช่วงรายจ่ายชนกัน และท่านจะได้เป็น ที่พึ่งของคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ แก้ไขปัญหาด้านการเงินได้นะ โชคลาภมีแต่จะมาจากตัวท่านเอง และจะเหนื่อยมากกว่าจะได้เงินมา ฉะนั้นท่านจะต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ สุขภาพของท่านในช่วงระยะเวลานี้ ระมัดระวังโรคเก่าๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบ ระวังอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดเอวหลังคอบ่าไหล่ ให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ เพราะช่วงนี้ท่านทำงานหนักพักผ่อนน้อย ใช้ความคิดเยอะด้วยพักผ่อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าเป็นห่วงแต่คนอื่น ไม่ต้องกดดันตัวเองนะ ปัญหาที่เข้ามายังไงท่านก็แก้ไขได้ค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ